นี่จะกำลังจะไข่เก๋มากเลย
กำลังออกไข่
โอ้มาทัน เฮ้ยเฮ้ยสุดยอดสุดยอด เฮ้ยปัง เฮ้ย นอนแล้ว
กำลังนอนแล้วมันกำลังสิออก
เฮ้ยเฮ้ยจะออกไข่มาพี่นี่
เนี่ยนั่นที่ไข่ออกมาแล้ว
เฮ้ยสุดยอด สุดยอด เฮ้ยปังมากอะพี่ เฮ้ยเข้ามาถ่ายได้ตอนที่เขากำลังออกไข่พอดีนะคะ ตัวเมียตัวนี้ ปกติออกวันเว้นวันนะคะ อันนี้คือกำลังจะออกไข่เอออืมอู้แล้วอุ้ย สุดยอด แล้วแล้วยังไงพี่เราไปเก็บติบัดนี้
ย่างเขาไปเก็บดิ
อ๋อเราเรามันจะบ่เป็นหยังหรือพี่บ่ตอดติเฮ้ยพี่พี่พี่ตัวผู้มันจะทำอะไรน่ะ
ตัวเนี้ย
เออ มันจะทำอะไรนั่น
แม่มัน
แม่ของตัวนี้บ่พี่จะเข้าไปเก็บหรือเปล่า
แม่นต้องเขาไปเก็บ
เออพี่มาเขามาเก็บอ่ะมาเก็บเนี่ยเสียงมันเดี๋ยวพี่จะ พี่จะเข้าไปเก็บนะคะ นี่พี่เขาอยู่กับนกกระจอกเทศมาตั้งแต่เด็กอ่ะพี่เก็บ พี่ค่ะ พี่ก็เอาเฮ้ยมันมันตกใจ วิ่งไปทางโน้น
อ๋อผมว่านี่เรียบร้อยเนาะ
พี่กล้าขืนคีนปะ
บอ
โอ้โอ้นี่วิ่งตามแล้วตอนนี้วิ่งตาม เดี๋ยว เอาไปไหนพี่ เอาไป
ดอกยังอะ
พี่เอาไปอันทำยังไงต่อปะนี่
เอาไปเซ็ตแล้วก็ตั้งโล
เอาไป เอาเอาไปเช็ด เช็ดแล้วก็ชั่งกิโล เพราะว่าที่เขาจะบ่มไข่ด้วยบ่บ่ให้นานฟักเองมาฟักในตู้ฟักนะเนาะพี่
อืมปักอีกมันอย่างมันบ่คือจังอยู่
อืมบ่มฟัก ฟักไข่เองนะคะ ฟักเสร็จแล้วเขาก็จะขายตัวเล็กบางทีก็เอาไปเลี้ยงต่อ ใช่ไหม ตู้บ่มอยู่ตรงไหนบัดนี้พี่พี
อยู่ในห้อง
อ๋อแต่นี่พี่จะมาชั่งก่อนใช่ไหม
อืม
พี่จะมาชั่งก่อน ใครสอนนี่พ่อสอนหรือว่าพี่ทำเป็นเอง
พ่อสอน
พ่อสอน ได้เท่าไหร่ ต้องปล่อยมือด้วยไหมอะ
ต้องปล่อย
หรือกลัวมัน
มันสิเคีย
เออปล่อยปล่อยแล้วเท่าไหร่
ได้โล
โอ้
โลสาม
โลสามขีด แล้วก็เอาไปทำเข้า
เขาไป
เตาอบต่อ เข้าตู้อบนะคะ
อันนี้ต้องไว้ข้างนอกก่อนเดี๋ยวขอเขียนเอามาเขียน
อ๋อต้องเขียนวันที่ใช่ไหม
อืมเดี๋ยวพอเขามาเขียน
อ๋อตู้อบอยู่ใดเป็นตู้อบ
ตู้อยู่ในห้อง
อ๋ออยู่ในห้องเอา
พร้อมนอนเฝ้าห้องอยู่
<laughs> เนาะเอาไว้ในห้องเลยแม่นบ่นี่
นอนเฝ้า ห้องนอนมันต้องมีแอร์
อ๋อ ตรงมีแอร์ตู้อบตรงมีแอร์ใส่ผ้าผ้าเสี่ยงปะเบิงนะตู้อบเดี๋ยวจะเข้าไปดูตู้อบของเขานะคะ ตู้อบไข่นกกระจอกเทศ ที่นี่เป็นฟาร์มพักฟักเอง เดี๋ยวเราจะสนใครสนใจ เราจะใส่เบอร์โทรไว้ให้เนาะจอยเนาะอืมแล้วก็ติดต่อพี่พี ติดต่อกับพ่อบอยเลย พี่พีกับพ่อบอยนะคะนี่เขาทำ เอาทำอะไรสาวหอม เอาไว้ตู้นี้ติอ๋อ อันนี้ก็คือมีไข่อยู่ใช่ไหม
แม่น
อ๋อฟักอยู่ข้างในนี้ก็มีอ๋อนี่ไง พี่เอาวางไว้ไหนวางไว้ตรงนี้หรือเปล่าเมื่อกี้
แม่นมันต้องมันต้องมีการให้พ่อเขียนครับ
อ๋อต้องพ่อคิดอันนี้ไข่อันไหนที่พี่เอามาเมื่อกี้
อยู่พู้นอยู่
ตัวไหนอยู่ข้างนอก อันนี้คือ
พ่อเขียน
เขียนเราเอาเขาทันทีเลยบ่
บ่ต้องท่าก่อน
เออลองรอก่อนอืม
ไข่มัน
ในนี่กับนี่ มีไข่ในนี้ก็มีไข่นะ
อืม
โอ้นี่ นี่คือตู้ฟัก
ตอนนี้มีอยู่หน่วยเดียว
อ๋อค่ะ ก็ต้องเอาไว้อย่างนี้ตลอดจนกว่าเขาสิ
แม่น
โอ้นี่เราดูนี่นะคะอุณหภูมิ อุณหภูมิน่าจะอยู่ที่ มิเตอร์อยู่ที่สามสิบหกองศาไหมพี่ หรือว่าตัวนี้
แม่น มันอุณหภูมิ
มันจะมีอุณหภูมิความดันแล้วก็น่าจะเป็น
ความชื้น
ความชื้นอ่ะ แล้วตู้นี้กับตู้อบคือกันนะเนาะ
แม่น
อ๋อต้องเอาตัวนี้ไว้ในห้องแอร์นะ เปิดแอร์ตลอดพอมันว่าพี่ๆนะ
แม่น
แสดงว่าอบได้ทีละเยอะเหมือนกันนะนี่ใช่ไหม
ห้าสิบ
เออสุดยอดนะคะ นี่ก็ทำได้ผลแล้วนะเลี้ยงทำเอง ขอบคุณมากนะคะนี่ เด็กสองคนนี้ชื่อฟาร์มชื่ออะไรนะ ชื่อฟาร์มอะไรนะ
จำบ่ได้
ชื่อฟาร์มอะไรนะ ฟาร์มชื่ออะไรหัวเราะ
หัวเราะหัว
แจ็คยัง
ออก
ปากว่าติ่ง เดี๋ยวเราจะใส่ เราจะใส่อันนั้นไว้ให้นะคะใส่เบอร์โทรไว้ค่ะใครสนใจอยากเลี้ยงนะคะ ต่อมาได้ นกกระจอกเทศ